ต่อไปครับก็จะเป็นกลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มที่สองก็คือสารอาหารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระครับ ตอนนี้เรามารู้จักคำว่าอนุมูลอิสระกันก่อนดีไหมครับ อนุมูลอิสระนะครับมาจากภาษาอังกฤษคำว่า free radical ครับ free เนี่ยแปลว่าอิสระใช่ไหมครับ radical ก็แปลว่าอันธพาล สองคำนี้จริงๆแล้วความหมายก็คืออันธพาลที่เป็นอิสระซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยโอ้น่ากลัวมากเลยใช่ไหมครับแต่ว่าที่แปลเป็นภาษาไทยว่าอนุมูลอิสระเนี่ยเนื่องจากคำว่าอนุเนี่ยแปลว่าเล็กๆคำว่ามูลก็เหมือนกับเป็นสสารชนิดหนึ่งอิสระก็คือถูกปล่อยมาอย่างอิสระนะครับ คราวนี้อนุมูลอิสระเนี่ยนะครับ เอาในความหมายทางวิชาการก็แล้วกันความหมายทางวิชาการเนี่ย อนุมูลอิสระ ก็คือสารที่ไม่เสถียรครับ ส่วนใหญ่จะมีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบ ว่องไวในการทำปฏิกิริยากับสารอื่นๆ ซึ่งปฏิกิริยาที่ว่านะครับจะทำให้เกิดความเสื่อมกับสารนั้นๆครับ ความน่ากลัวของอนุมูลอิสระอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับก็อยู่ตรงที่ว่าโมเลกุลที่ไม่เสถียรของอนุมูลอิสระจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ครับ ปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ว่านี้จะมีการขโมยอิเล็กตรอนกันเป็นทอดๆเมื่อขโมยอิเล็กตรอนกันเป็นทอดๆครับก็จะทำให้สารที่ถูกขโมยอิเล็กตรอนเกิดความเสื่อม ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าอนุมูลอิสระเกิดขึ้นในร่างกายของเรานะครับ เดี๋ยวเรานึกตามผมนะครับ หน่วยที่เล็กที่สุดของร่างกายเราเรียกว่าเซลล์ใช่ไหมครับ เซลล์ก็จะประกอบไปด้วยเยื่อหุ้มเซลล์ ซึ่งบริเวณเยื่อหุ้มเซลล์นะครับจะอุดมไปด้วยไขมันครับ นอกจากนั้นนะครับเซลล์ก็ยังประกอบไปด้วยโปรตีนหลากหลายด้วยใช่ไหมครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดของเซลล์ครับก็คือเซลล์ต้นแบบเนี่ย เราเรียกมันว่า ดี เอ็น เอ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าสมมติวันนี้อนุมูลอิสระไปทำลายไขมัน ก็จะทำให้เยื่อบุเซลล์เสียหายครับ ถ้าอนุมูลอิสระไปทำลายโปรตีนนะครับโครงสร้างของเซลล์ก็เสียหายผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดไปทำลายโครงสร้างคอลลาเจนก็จะทำให้คอลลาเจนเสียหายครับ และที่น่ากลัวที่สุดนะครับ ก็คือถ้าอนุมูลอิสระ ได้ไปทำลายถึง ดี เอ็น เอ อันนี้ก็จะทำให้เซลล์ต้นแบบของร่างกายของเราเสียหายครับ ก็จะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยเกิดเพี้ยนขึ้นมาครับกลายเป็นเซลล์ที่เราเรียกว่าเซลล์กลายพันธุ์ ซึ่งเซลล์กลายพันธุ์เนี่ย เมื่อเวลาเซลล์ของเราขยายตัวนะครับจากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่เนี่ย เซลล์ก็จะเพี้ยนไปเรื่อยๆครับ ถ้าเพี้ยนขึ้นไปมากๆนะครับอาจจะเป็นเซลล์ที่เราเรียกว่าเซลล์มะเร็งก็ได้ครับ คราวนี้เรามาดูต่อไปนะครับว่าอนุมูลอิสระมาจากไหน อนุมูลอิสระนะครับ มาจากทั้งภายนอกร่างกายของเราแล้วก็อยู่ภายในร่างกายของเราเองด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น มลภาวะรอบๆตัวของเรานะครับก็ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระได้ครับ รวมถึงรังสีต่างๆครับที่อยู่รอบตัวเราโดยเฉพาะรังสีจากแสงแดดที่เราเรียกว่ารังสี ยู วี นี่ก็เป็นอนุมูลอิสระเหมือนกันนะครับ อาหารที่เรารับประทาน บางอย่างก็มีสารเคมีที่ก่อให้เกิดเป็นอนุมูลอิสระเช่นเดียวกันครับ แล้วก็บางคนครับอันนี้รับอนุมูลอิสระด้วยตัวเองเลยครับด้วยการสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ อันนี้ก็คืออนุมูลอิสระจากภายนอกนะครับ ส่วนอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราเองนะครับ อนุมูลอิสระนั้นอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับเพราะมันเกิดขึ้นจากการเผาผลาญ แล้วก็การหายใจของพวกเราครับ ร่างกายของเราเนี่ยใช้ออกซิเจนเป็นองค์ประกอบในการเผาผลาญและการหายใจใช่ไหมครับ และออกซิเจนนะครับก็เป็นหนึ่งในอนุมูลอิสระ ที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ ต่อไปครับการออกกำลังกายอย่างหักโหมเกินไป จริงๆแล้วนะครับแค่หายใจเนี่ยก็เกิดอนุมูลอิสระแล้ว ออกกำลังกายมากขึ้นอนุมูลอิสระก็มากขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราออกกำลังกายอย่างเหมาะสมเนี่ยร่างกายก็จะสร้างสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเหมาะสมด้วย แต่สำหรับท่านที่ออกกำลังกายหักโหมเกินไปคือนานเกินไปมากเกินไปเนี่ยบางครั้งครับร่างกายสร้างสารต้านอนุมูลอิสระไม่เพียงพอครับ ทำให้มีอนุมูลอิสระมากเกินไปในร่างกายก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะออกกำลังกายก็ควรออกกำลังกายอย่างพอเหมาะนะครับ ต่อไปครับภาวะความเครียด ภาวะความเครียดก็ทำให้ร่างกายสร้างอนุมูลอิสระขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับสังเกตไหมครับว่าคนที่เครียดเนี่ยแก่เร็วมากเลยนะครับ อ่ะคราวนี้ลองนึกตามผมดูนะครับผมจะตั้งคำถามขึ้นมาสักนิดนึง เมื่อสิ่งของเหล่านี้สัมผัสกับความชื้นจะเกิดอะไรขึ้นผมยกตัวอย่างนะครับ ตะปูครับที่เป็นเหล็กหรือแม้กระทั่ง รถยนต์ครับที่ทำด้วยเหล็ก ถ้าสมมติถูกความชื้นเกิดอะไรขึ้นครับ จะเป็นสนิมใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วครับ หรือถ้าวันนี้ครับ มันมีพืชผักบางชนิดนะครับอย่างเช่นแอปเปิลถ้าเกิดเรากัดแอปเปิลหรือเราหั่นแอปเปิลด้วยมีดเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อเราหั่นใหม่ๆนะครับเนื้อแอปเปิลจะเป็นสีขาวครับ แต่ว่าพอทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนื้อแอปเปิลจะค่อยๆสีคล้ำขึ้นคล้ำขึ้นครับ ไม่ว่าการเกิดสนิมหรือการที่เกิดสีคล้ำจากผลแอปเปิลนะครับอันนี้แหละครับก็คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจากอนุมูลอิสระที่เป็นออกซิเจนมาทำให้เกิดความเสื่อมครับ ปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดความเสื่อมจากอนุมูลอิสระที่เป็นออกซิเจนนะครับนักวิชาการจะเรียกปฏิกิริยานี้ว่า ปฏิกิริยาออกซิเดชันหลายๆท่านคงเคยได้ยินใช่ไหมครับอ่ะย้ำกันอีกสักทีนะครับ ปฏิกิริยาออกซิเดชัน เพราะฉะนั้นนะครับถ้าได้ยินคำว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันนั่นหมายถึงว่าเป็นปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดความเสื่อมนั่นเองนะครับ เอาละครับคราวนี้เราลองมาดูนะครับว่าถ้าวันนี้นะครับเราลองแบ่งโรคภัยไข้เจ็บออกมาเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ไข้เลือดออกวัณโรคมาลาเรียโปลิโอฝีดาษไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ สังเกตไหมครับว่าโรคเหล่านี้จะต้องอาศัยเชื้อโรคเข้ามาทำให้ร่างกายของเราเกิดโรคเหล่านี้ใช่ไหมครับ โรคเหล่านี้เราจะเรียกว่าโรคติดเชื้อครับ โดยมีเชื้อโรคเนี่ยเป็นตัวทำให้เกิดโรคนะครับ แต่ว่าจะมีโรคอีกกลุ่มหนึ่งครับ เช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคมะเร็งบางชนิด โรคหลอดเลือดและหัวใจ โรคสมองอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ อัลไซเมอร์แม้กระทั่งรอยเหี่ยวย่นหรือความชราความแก่ของเราครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีเชื้อโรคเข้ามาเกี่ยวข้องถูกไหมครับ เราเรียกโรคเหล่านี้ว่าโรคเรื้อรังหรือว่าโรคเสื่อม ส่วนใหญ่ของโรคเหล่านี้ครับจะมีอนุมูลอิสระนี่แหละครับเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นนะครับถ้าวันนี้เราจะป้องกัน โรคที่เกี่ยวข้องกับเชื้อโรคเนี่ยเราก็ต้องไปรับวัคซีนถูกไหมฮะหรือมันก็ต้องใช้ยาเพื่อไปฆ่าเชื้อโรค แต่ถ้าเกิดเราจะป้องกันโรคที่เกี่ยวข้องกับอนุมูลอิสระเนี่ยแน่นอนครับคงไม่มียานะครับ ผมขอแนะนำอย่างนี้เลยครับ เราควรรับประทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเพียงพอครับ และที่เราได้เรียนรู้กันตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยก็ได้แก่ไฟโตนิวเทรียน แล้วก็วิตามินบางชนิดครับอย่างเช่นวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E นะครับซึ่งไฟโตนิวเทรียนจะช่วยยับยั้งปฏิกิริยาออกซิเดชันให้เราครับ ก็จึงปกป้องเซลล์ให้เราปกป้องเนื้อเยื่อให้เราปกป้อง ดี เอ็น เอ ให้เรานั่นเองนะครับสารสกัดจากพืชผักผลไม้ทั้งหมด สิบสาม ชนิดครับ ได้แก่สารสกัดจากชาเขียว สารสกัดจากถั่วฟลาวาดิอองตา สารสกัดจากทับทิม สารสกัดจากส้มวาเลนเซีย สารสกัดจากดอกดาวเรือง สารสกัดจากมะเขือเทศ สารสกัดจากแครอท สารสกัดจากสปิแนช สารสกัดจากโรสแมรี่ สารสกัดจากบรอกโคลี สารสกัดจากบลูเบอร์รี่ สารสกัดจากเอลเดอร์เบอร์รี่และสารสกัดจากอะเซโรลาเชอรี่ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พอมีพืชผักผลไม้ค่อนข้างมาก สิบสาม ชนิดจึงให้คุณค่าไฟโตนิวเทรียนที่เข้มข้นที่หลากหลายมากๆเลยครับในทุกๆกลุ่มเลยครับ ถ้านับเป็นสีสันของพืชผักผลไม้ครบห้าสีแน่นอนครับ ถ้าเรารับประทาน สอง เม็ดต่อวันนะครับ เราจะได้ไฟโตนิวเทรียนที่สำคัญสำคัญได้แก่ อี จี ซี จี เก้าสิบ มิลลิกรัม เทียบเท่ากับ การดื่มชาเขียวสองถ้วยเข้มๆเลยครับ แล้วก็ได้ควอเซตินอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมครับ เทียบเท่ากับการทานแอปเปิลห้าผลครับ แล้วก็ได้เฮสเพอริดินอีก หกสิบ มิลลิกรัม เทียบเท่ากับการทานส้มวาเลนเซียถึงสามผลเลยครับ ยังไม่พอครับ ยังได้กรดอะเลจิกอีก สี่สิบ มิลลิกรัม เทียบเท่ากับการกินราสเบอร์รี่อีกหนึ่งถ้วยครึ่ง ยังไม่จบนะครับ ยังได้สารลูทีนอีก หก มิลลิกรัมครับ เทียบเท่ากับการกินผักโขมหนึ่งถ้วยครับ แล้วก็ได้ไลโคปีนอีก สาม มิลลิกรัม เทียบเท่ากับการกินมะเขือเทศสุกสีแดงๆ ผลใหญ่ๆอีกหนึ่งผลเลยครับ เอาละครับ คราวนี้เราลองมาดูสิครับว่าเหมาะกับใครกันบ้างนะครับ กลุ่มแรกเลยครับ ก็คือกลุ่มเสี่ยงครับ ก็คือผู้ที่มีพันธุกรรมเสี่ยงเกี่ยวกับโรคเรื้อรังต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติเกิดเรามีพันธุกรรมเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องเราเป็นโรคที่เกี่ยวกับโรคเสื่อมโรคเรื้อรัง เป็นโรคเบาหวาน เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ นั่นหมายถึงว่าเราก็มีพันธุกรรมเสี่ยงถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทานผักผลไม้เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้ได้สารต้านอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้น ซึ่งผักและผลไม้รวมเข้มข้นก็อาจจะตอบโจทย์ตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับ กลุ่มต่อมาครับ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มคนที่ทานผักผลไม้น้อยอยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วน้อยเท่าไหร่ล่ะครับก็คือน้อยกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย กรัมต่อวันไงครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เหมาะมากๆเลยก็คือคนที่ทานผักผลไม้ที่คิดว่าตัวเองทานเยอะนะครับเพียงแต่ว่าทานไม่หลากหลาย ก็ถ้านับสีก็ทานไม่ครบห้าสีนะครับเช่นทานแต่ผักสีเขียวๆอย่างนี้เป็นต้นก็ขาดกลุ่มสีอื่นไฟโตนิวเทรียนในกลุ่มสีอื่นน้อยการต้านอนุมูลอิสระก็ไม่รอบด้านถูกไหมครับ กลุ่มต่อไปนะครับก็คือกลุ่มผู้ที่ดูแลสุขภาพด้านการชะลอวัยครับ คำว่าชะลอวัยก็แปลว่าการต้านความเสื่อมนะต้านโรคเรื้อรังอยากทำให้เซลล์ของเราเนี่ย มีชีวิตอยู่ได้นานๆอ่านะครับนี่แหละครับก็คือกลุ่มที่ต้านการชะลอวัยนะครับ ต่อไปครับ ก็คือผู้ที่ดูแลการกำจัดสารพิษของร่างกายหรือที่เราเรียกว่า ดีท็อกซ์ นะครับ เนื่องจากพืชผักผลไม้เนี่ยจะอุดมไปด้วยสารไฟโตนิวเทรียนและสารไฟโตนิวเทรียนหลายชนิดมากเลยครับที่ช่วยในเรื่องของการกำจัดสารพิษให้กับร่างกายของเราครับ หรือที่เราเรียกว่าการดีท็อกซ์นั่นเองนะครับ กลุ่มต่อไปนะครับก็คือกลุ่มคนที่เผชิญมลภาวะอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ อย่างเช่น ถ้าเรามีบ้านเรือนหรือเราต้องทำงานอยู่ในถิ่นที่ต้องมีมลภาวะเป็นประจำเนี่ยนั่นหมายถึงร่างกายเนี่ยก็ต้องเผชิญอนุมูลอิสระอย่างมากถูกไหมครับ กลุ่มนี้ก็เหมาะเลยครับ ที่ควรจะต้องทานผักผลไม้ที่มีค่าออแรกสูงๆถูกไหมครับ อีกกลุ่มนึงนะครับอันนี้แนะนำเลยนะครับก็คือผู้ที่สูบบุหรี่ผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์กลุ่มนี้ ตัวเองอ่ะรับสารพิษอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราเลิกบุหรี่ไม่ได้เลิกแอลกอฮอล์ไม่ได้เราควรจะต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นนิดนึงนะครับด้วยการทานอาหารที่มีไฟโตนิวเทรียนให้มากขึ้นครับ ซึ่งผักผลไม้รวมเข้มข้นก็น่าจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ